ครับมัดแหลกครับมาโนมัน ไปเลยไปเลยไปเลย หัวมัน
ปอมบ่ปอมก็บ่ได้เด้อ
ออกซ้ำซุ่มอยู่ละ
ต้องว่าสิเสือกอี
ถือเสือกนั่นนะป้อม
นี่เสีย
นี่เด้
มีเสือกเสียหนึ่งพามันหนึ่งเด้อ
คือผีได้หรอ
นี่พี่นี่พี่ก็มี นี่ป้อมอยู่นี่มันจันดำ
เงียบจิตเลย เฮ้ย
ตึกตึก
เงียบเสย
เงียบ
เงียบเสย
เอาเด้อพี่น้อง
รุ่นในรุ่นในรุ่นในรุ่น
ไอ้ดึงแฮงขึ้นมามันจะมีตึกตึก
ปลายังละ ตัวบ่ใหญ่ดอกตึกบ่แห้งปลาหน่อยเนี่ย มันมีตัวหนูซึกหรือเปล่า
ไปให้โอกาสที
ตัววะครับ ตึกๆอยู่เลยครับบางหันนี่ นี่บ่ มัดแตกเลยครับนี่ โอ้ ใส่จักมัด ครับฟุก
<laughs> เกือบ
โอ้ลมแห้งเลย โอ้ย จะได้อาบน้ำมันจะอาบเย็นเย็น
เหลืองขวงก็เลยอย่างนี้
มิดบตีงเลยครับ <laughs> มิดเลย มิดบ่ยากเลย มิดพอได้รุ่นเลยเนาะมึงเทื่อกับบ่ยึกได้ล่ะขึ้นมาครับ มาแน่ โอ้ย หยุดกับบ่ได้ครับ คลื่นแห้งครับมื้อนี้ เมื่อวานนะอากาศดีดี โอ้ย วานเมื่อวานเฮอยู่ทะเลครับ <laughs> แบบโอ้ย นึกแห้งนะ ลมแห้งมื้อนี้ เมื่อวานนี่มาเบิ่งบรรยากาศแล้วว่านนี่น่าจะ คิดว่าสิดีอยู่นะคิดว่าอากาศมื้อนี้ เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกครับจังหวัดอุบล ตกไปทั่วเลยทั่วจังหวัดเนาะเมื่อคืนเนี่ยอยู่ทั่วจังหวัดนะ ตก ลิ่นๆแหล้วครับ แล้วก็ตกอยู่
อยู่ไล่เลย
นี่ก็มาหาปลาต้มปลาปิ้งคือเก่าแหละครับ สิมานบ่ น้ำก็อยู่บ้าน5 เมตร6 เมตรครับมองนี้5-6 เมตรนี่ละ สุดซ้ายก็ได้นี่5 เมตร 50 6 เมตรนะครับมัน5 เมตร 50 <laughs> ร่างดีซ้ำนี่เนาะ ร่างดีซ้ำนี่ กำลังมุดเอียงล่ะ เอา โอ้ของเบ็ดเขาดิน โอ้ว่าอยู่คือบ่เขา โอ้เสียดายเด้ โอ้
มีตัวหนึ่ง
ของม่วง โอ้ เอานี่ปลอบใจอยู่ครับตัวนี้ครับตัวแรกครับโอ้ยตัวใหญ่แห้ง โอ้ย เอาสาหร่ายใส่ในเปาะ ครับผม
เอา
โอ้
โอ้ โอ้ นั่งนั่งนะ
นั่ง เอา แค่ครับ โอ้ยร่างกายลงครับ ไหวดอกแนวนี้เอา เปียกนะ
เดี๋ยวไป
ลมแห้งครับ เฮ้ย นี่น่าจะได้ดับครับ เลย รุดวะ เฮ้ย อาบน้ำครับ เทื่อแรกของปี <laughs> มื้อเช้าบ่ได้อาบน้ำครับมื้อเช้านี่ ว่าสิมาหว่านแหก็เลยบ่อาบ โอ้ย โอ้ย เย็นอยู่เด้ครับ <laughs> โอ้ย เอา มันหมาน มันหมาน บ่ตำดอก เจ้าของหิน
เอาบ่
โอ้ย โอ้ มาแหลกคือเมื่อยครับ โอ้ย บ่ได้ซ้อมหลายมื้อละ โอ้ย จักมื้อ บ่ได้มามื้อนี่
อาทิตย์หนึ่ง
ฮะ
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์บ่ แม่นบ่
โอ้
บ่ถึง
มาวันจันทร์
มาวันไหน
วันจันทร์
วันจันทร์หัวค่ำ
อังคาร อังคาร
มาวันจันทร์
อังคาร
อังคารบ่
จันทร์วันหยุด
โอ้ย
โอ้ย คือปวดเนี่ย
โอ้ย มันแฮปซีเทื่อแล้วครับ มันออกอยู่ เอาซ้ำซุ่มอยู่บ่ น้ำบกลงแห้งเนาะ
บกลงหลายปี เยอะ
วะ ฝักฝักอยู่ โอ้ ไม่เงียบจ้ะครับ โอ้ สมุดครับดอก
ตามแห้ง
ซื้อค้อนพอดี
โอ้ ของเสือกที่มัน
ตัดครับ
นะ
เดี๋ยวล่ะ โอ้ย ที่เป็นตัวเนาะพอได้ต้มครับ
เบ็ดของเบ็ดของ
พอได้ต้มพอได้ต้ม